กูว่าจะไม่ทำอะไรแล้วนะ สัตว์กูนี่นักแม่นปืนเก่ารู้เปล่า ลูกกระสุน สวัสดีเพื่อนนะครับ วันนี้ก็เออ หนีโยกังมาเล่นเกม จี ที เอ Online นะ พอดีประกอบคอมมาใหม่ก็เลยมา เทสระบบแล้วก็ลองเล่นเกมอะไรแปลกๆดูนะครับ ก็เล่นได้ประมาณฝึกเล่นได้ประมาณสักวันหนึ่งละนะ ก็ซื้อบ้านได้หลังหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปในบ้าน เอ้ย ก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปซื้อปืนแล้วก็ไปล่า คนอื่นๆกันนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับที่ ผมได้ซื้อไว้ อ่า เข้ามาพักผ่อนกันได้ โอเค เราก็ถึงเวลานี้เราก็ต้องเมาสิครับ เรามาพีกัญชากันดีกว่า ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เอ้ย เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย ก่อนที่จะไปทำสงครามกับตัวอื่นเราก็ต้องบุ๋ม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 อ้าย รู้สึกดีว่ะ สุดยอด เฮ้ย เฮ้ย โดนก้านว่ะ ไอเลย <laughs> เอ้ย เอาเรื่องว่ะ มันมีขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย กูเมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย กูเมาว่ะ เฮ้ย เหี้ย กูเมาว่ะ ภาพเขียวเลย เย้ย ไปไม่ถูกแล้ว ออกไปไหวไหมวะเนี่ย โอเค ตาลายเลยว่ะ ภาพเบลอไปหมดเลย เอ้ย ไม่น่าพีเยอะเลยกูนี่ มองไม่ชัดเลย ทำไงให้ส่างวะ เราต้องจัดการคน อันนี้คือผมก็เพิ่งไปได้ไปซื้อปืนมา เดี๋ยวเราต้องไปเพิ่มลูกกระสุนหน่อย เพราะว่าเรามีแต่ปืนที่มัน แบบซูมๆนี่ เราจะไปซื้อลูกกระสุนปืนนี้กัน แต่ตอนนี้กูยังเมากัญชาไม่เลิกเลยสัตว์เอ้ย ไม่น่าพีเลย โอเคครับ มา ไม่รู้อะตาลายก็ ยึดรถก่อนแล้วกัน ไอ้เหี้ยกูเมากัญชาไอ้สัตว์กูเมากัญชา มึงรู้จักกูเมากัญชาหรือเปล่า เอ้ยกูเมากัญชา เออไปดีกว่า เออ เอ้ยเมาเว้ย เออสั่งกันเว้ย ไป เราไปร้านปืนกันนะ เดี๋ยว ร้านปืนมันอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ ตำรวจก็มา มีตำรวจด้วย เอ้ยร้านปืนมันอยู่ไหนวะ ใครที่เล่นก็สอนได้นะเฮ้ยโห จังหวะนี้เห็นรถ เห็นรถอย่างนี้เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโหขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เอาไม่ยอม กระทืบซ้ำกระทืบซ้ำ ลงไปลงไปบอกให้ลงไปดีๆไม่ลง ไป โอ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยหล่อจัด กลายเป็นคนรวยแล้ว ไอ เอฟ เอ็ม นี้มันปิดไงวะ แบบปิดถาวรเลยอะได้ไหมอะน่ารำคาญมาก เออเจอถึงร้านปืนแล้วเฮ้ยเฮ้ย ตำรวจไล่ปะเนี่ย ยังมีดาวอยู่นะ กูขับซื้อแบบขี่มาใช่ไหมเนี่ยสัตว์ เอ้ยออกมาเลย โอ้ยเฮียยางแตกนี่ว่ะโดนยิงเหรอวะ วิ่งไปร้านปืนก็ได้ <coughs> ลุงลุง ลุงลุงไม่รู้แต่ลุงก็ต้องโดน ผมมันทหารเก่า รถใครไม่รู้อุ้ยหล่อจัดเลยว่ะคันเนี้ย อุ้ย วี หก เดี๋ยวขโมยรถก่อน มาเซ่มาเซ่ รู้จักผมไหมเบนซ์น่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวออกเบอร์เลยเอ้ยร้านปืนอยู่นี่นี่หว่า เข้าไปซื้อปืนแป๊บ ซื้อลูกกระสุนซื้อลูกกระสุน เอ้ย ซื้อปืนหน่อยครับเฮีย เอ้าเฮียซื้อติดดาวซื้อไม่ได้นี่หว่า เอ้ยเวรจริงๆต้องหนีก่อนวะ ติดดาวซื้อไม่ได้ เออที่ขาวๆเนี่ยที่อยู่ในแมปเนี่ยกลมๆเนี่ยคือผู้เล่นคนอื่นนะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยขาวๆเนี่ยอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยผู้เล่นคนอื่นนะครับแต่ตอนเนี้ยไม่ใช่แล้วตำรวจมา อยากลองดีเหรออยากลองดีเหรอรู้จักผมน้อยไปแล้วไอ้หนุ่ม เอ้ยเฮียอะไรเนี่ย เอ้ยแอบก่อนเว้ยโอ้โหไอ้สัตว์กูซวยแล้วซวยซ้อนไอ้ต้นตีนกูซาแอบมึงชนกูทำไม เด็กขี้อ่ะไปดีกว่าไปเลือดจะหมด จังหวะยังไม่ได้จังหวะยังไม่ได้ขอตั้งหลักก่อน มา พร้อมลุยแล้วมึงมา มา มาดิสัตว์มาดิมาดิ นี่ไงนี่ไง เอาหรือเปล่าล่ะ ไปดีว่า สามดาวอ่ะกลัวอะไรวะแค่สามดาวเรามีรถที่แรงที่สุดในโลก ตกลงกูก็ไม่ได้ซื้อปืนเฮลิคอปเตอร์มาด้วยเวละ เรื่องการขับรถไม่ต้องห่วง พี่นี่ เทพเจ้าซิ่งสายฟ้าไปเลย เฮีย โอ้ยเฮลิคอปเตอร์มาว่ะ รู้จักเบนซ์ฟาสหรือเปล่านี่นี่นี่ไปเลย เอ้า ทำไมกูลงรถงั้นน่ะ เอ้าเฮียอะไรเนี่ยอยู่ดีลงรถเอง ขโมยรถคันนี้โหโคตรเก่าเลย โอ้ สวนเลนโอ้ยเฮีย จะตายไหมเนี่ยน่าจะดิ้น นี่ไง ตายไหม ตายไหมโอ้ยยัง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 รอดอยู่ ยังอยู่ดียังอยู่ดี เลี้ยวเข้าไปก่อน หนีหนีหนีถ้าเราขับเอ่อถ้าเราไม่โดนเลือดมันจะเห็นหลอดเลือดด้านซ้ายล่างปะ ถ้าเราเอ่อ ไอเนี่ยมันสัตว์ ดักทุกทางดักทุกทาง นี่รู้จักเปล่ารู้จักว่ารถเก่าแล้วไง อย่าล้อโดนยิงวะ โคตรหยาบเลยสัตว์งานนี้ กูเจ็บตัวแน่เลย เดี๋ยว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 สัตว์เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ นี่ไง นี่ไงนี่ไงสัตว์ไปดิ รู้ เดทไปดิเดทไปดิ My God เอ้ยขอขึ้นรถโอ้โหโดนแรงจัดตาย ตาย ไม่ตายว่ะเฮ้ยเลือดเหลืออยู่ติดนึง โอ้ยเลือดเพิ่มเลือดเพิ่ม ต้องหนีจริงจังแล้วว่ะเฮ้ยมันเอาจริงว่ะสามดาวเนี่ยของจริงเลยอ่ะ กูเพิ่งเล่นมึงจัดกูสนักเลยนะ ไปไปไปลูกพ่อไป หนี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  ดิฟดิฟดิฟโอ้โหขับรถอย่างนี้กูซื้อแบบขี่มาหรือเปล่าวะเนี่ย เละกูดูแล้วน่าจะเละ เลือดก็ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เดี๋ยวหาแหล่งพักพิงก่อนเอ้ยโทษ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 เกือบชนคน เอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปเร็ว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  ด่วนเลย เดี๋ยวหาป้อมปราการดีๆก่อนเดี๋ยวกูจะใส่แม่งให้ยับเลย เฮือกสุดท้าย ของผู้ชายสันโดษนี่แหละเอาตรงนี้เลยเขาเรียกว่าพีชีพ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  เฮ้ย รอเลือดเพิ่มแป๊บนึง นี่ไงสัตว์ รู้จักว่ามึงไม่ตายอ่ะ โอ้โหไอ้สัตว์มึงจะชนกูทำไมเนี่ย ไอ้เวนกูสั่งบอกดีๆรอบนี้น่าจะไม่รอด ยังยังยังโอ้ยเลือดเหลือตั้งแม่เดียวโดนอีกทีเดียวตายแล้ว โอ้โหสัตว์ตายคารถเวนแท้ เฮ้ยเรียบร้อยนะครับเราก็เรียบร้อยเดฟไปแล้ว เราจะยังไม่ยิงคนบริสุทธิ์นะครับ เพราะเราเป็นคนดี แต่ตอนนี้ตำรวจกับเราเป็นโจทย์กันอ้าวเคาะหน่อยลงมาพดเอ้าขโมยรถผิดคัน โทษทีไปขโมยรถตำรวจทำไมเนี่ย โถเอ้ยเริ่มมาก็ซวยเลยกูขโมยรถผิดคัน สัตว์ไปขโมยรถตำรวจเฉย ไป ไม่เป็นไรเฮ้ยรถตำรวจแรงดีว่ะ ขับเนียนๆเดี๋ยวก็ลืม มันรถไต่ถังนี่ ในข้างหน้าเห็นปะจะมีตำรวจอยู่ เราก็ต้องเบรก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  อย่าเขาอยู่ในวงเรา อ่าเขาเจอแล้วไป สองดาวแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้สามดาวว่ารอดยากเฮ้ยตอนนี้เราต้องรอดเว้ย ดูแล้วน่าจะยับ เฮ้ยหลบหลบ ไม่จอดไม่จอด ถ้าเราได้รถแรงๆนี่จะแจ่มมาก ผมเคยได้รถแบบแนวแบบสปอร์ตแรงๆเลยอะมองแทบไม่ทัน เดี๋ยวหารถแจ่มๆในกลางสี่แยกก่อนเฮ้ยคันแดง <coughs> แต่สองดาวเราไม่น่าจอดนะ ไปทางนี้แล้วกัน เราต้อง ซ่อนตัว แต่มันเห็นเราแล้ว สัตว์ อ่าโอเค รู้เรื่อง เอา แอบก่อน เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมอ่ะ ไม่น่าเห็นนะ เฮ้ยมันเห็นว่ะ นี่ไงสัตว์ บอกว่าอย่าเห็นไง บอกว่าอย่าเห็นไง กูสามดาวอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ยเฮลิคอปเตอร์ตายห่าแล้วหนีดีกว่า มีรถปะวะ โอ้ยสัตว์เอ้ยตายอีกแล้วกูโถ เลือดเหลือแค่นี้หนีไม่รอดหรอก ต้องหลบใต้บ้าน เพื่อเพิ่มเลือด เพื่อเพิ่มเลือดเพื่อเพิ่มเลือด กระโดดเป็นลิงกระโดดเป็นลิง วิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยเลือดเอ้ยเหี้ยตัวแล้วเอ้ยใต้หลังคามี โถ่ไอ้เวน กูว่าจะไม่ทำอะไรแล้วนะสัตว์กูนี่นักแม่นปืนเก่ารู้เปล่า ลูกกระสุนหมดแล้ว ก็ที่เราบอกจะไปซื้อลูกกระสุนตั้งแต่แรกนั่นแหละ โอ้ยสัตว์โดนพีชีพเหี้ย สามดาวไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย ขโมยเหตุเกิดเพราะขโมยรถผิดคันสัตว์ เฮ้ยคันนี้ได้อยู่ พี่ครับขอไปด้วยครับ ขอไปด้วยนะ ขึ้นมาเลยหนุ่มไอสัตว์กูจะไปเองไม่ใช่มึงไปแล้วบ๊ายบาย เราไปไหนกันดีเอ้ยเราไปซื้อลูกกระสุนลืมเลย เออแมปลูกกระสุนนะวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปิดดูแมปลูกกระสุนก่อน อืมร้านปืนร้านปืนร้านปืนนี่ เอ้าทำไมมัน mark ไม่ได้อ่ะ อืมใกล้สุดคือตรงนี้นะ ปืนปืนนี่แหละ โอเค ไป เรา mark เส้นแล้ว นำทางมาเลยครั้งนี้เราจะเป็นคนดี เราจะไม่ทำร้ายผู้อื่น ถ้าเราเจอผู้เล่นคนอื่นส่วนใหญ่ผู้เล่นคนอื่นเขาจะทำร้ายเราอะเราก็ต้องสู้เขาอะ ล่าสุดนี่โดนบอมคารถเลยกูเนี่ย มา มาโหนี่มันนักซิ่งอะไรเมื่อกี้เขียวแล้วเหลืองได้ไงวะนี่นักซิ่งรู้จักว่าดิฟโหโชว์ไปที แล้วก็นี่ ไปต่อ โคตรเทพ ภาพสวยมากนะครับ จี ที เอ เนี่ย ผมก็เพิ่งเคยได้เล่นนะสมัยเด็กๆนี่คือเล่นแต่เออเป็น จี ที เอ ที่ อะไรนะ ที่มันเป็นภาคสกามอ่ะที่มันเป็นภาคเออรถลอยน้ำอ่ะ สมัยเพทูอะครับ แต่เนี่ยเอ้ยเฮ้ยคนอยู่ตรงนี้ว่ะ เนี่ยผู้เล่นอื่นเห็นปะตัวขาวที่อยู่ในแมปนั่นนะ เราต้องมาซื้อปืนก่อนอย่างแรกเลย เมื่อกี้ซื้อปืนไม่ได้นะรอบแรกเพราะว่ามีเหมือนว่าหมายหัวจะตำรวจเลยซื้อปืนไม่ได้คือปืนผมมีละผมจะมาซื้อลูกกระสุนเพิ่ม อ้าวปืนหมดไอ้ห่า เดี๋ยวนะปืนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่อันนี้อันนึง อ่ะซื้อลูกกระสุน ซื้อให้เต็มเลย ผมก็เล่นเป็นอย่างเงี้ยแหละผมก็ไม่รู้นะว่ามันถูกหรือเปล่า ก็ถ้าผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับปืนเอ้ย ปืนนี้หรือเปล่าที่ผมมีนี่แหละ ปืนไหนมันไม่ต้องเสียตังค์ก็แปลว่ามีอ่ะฟูละ มันคงได้แค่นี้ แล้วปืนไหนอีกนะผมมีสามกระบอก ฟรีลูกซองไม่เอา นี่นี่ปืนนี้ ซื้อลูกกระสุนทั้งหมด โอเค แล้วก็อันล่างอันนี้พวก อันนี้คืออะไรไม่รู้นะอ่านไม่ออกช่างมัน
Now don't get too crazy with that, you hear?
ค่อยว่า กันฝึกเล่นไปก่อน อ่ะปืนพร้อมแล้ว เมื่อกี้เป็นคนดีตอนนี้กลายเป็นคนร้ายแล้วนะ <coughs> เพราะปืนผม พร้อมที่จะบุกแล้วปืนนี้โอเค ไป เราไปตามล่าหาผู้เล่นกันเลย ใกล้สุดคือตรงนี้นี่นี่นี่ตัวชมพูตัวชมพูเฮ้ยมันมาเฮ้ยมันมาหาเราอ่ะเนี่ยเราอยู่จุดนี้นะ มันกำลังขับมาเรื่อยๆรอบวกเลย รอบวกเลย ผมว่าใช่ มาปะวะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเฮ้ยอะไรอะท้องฟ้าเป็นไร ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เป็นไรวะ นึกว่าพังไงฮะเอ้ยตกใจหมด ไป ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวไปไล่ตัวชมพูเนี่ยที่อยู่ในแมปเนี่ย มันไปทางด่วนนะ เราจะไปหามันยังไงวะ เดี๋ยวไปบรรจบกันแถวนู้น หรือว่าตัวขาวใกล้ดิ ไป ไปอย่างนี้แล้วกัน ท้องฟ้ากระพริบ เหมือนจะมีอะไรออกมาเลยวะ อืม ไปอย่างนี้แล้วกัน อ่า โอเค เราเขาเรียกว่ามาตุ๋ย เฮ้ย ตัว ไอตัวขาวนี้มันทำอะไรอยู่วะ เนี่ย ไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ย นี่เลย เราจะถึงมันแล้วนะ ผมว่ามัน ถ้ามันรอยิงเราทำไงวะเนี่ย นี่แหละ นี่แหละ อ๋อ ฝนจะตก ท้องฟ้ากระพริบกระพึมกระพำเนี่ย เนี่ยตัวขาวอยู่ข้างหน้า เรามันสายล่าอยู่แล้ว เป็นไรปะเนี่ย อุ้ม หายไปแล้ว เฮียอะไรเนี่ย ไม่ ไม่บวกกับกูเลย ก่อนหน้านี้คือผมเจอคนแนวแบบบวกกับยับอะ เสียดายว่ามันไม่ยังไอ้นี่หัดเล่นอยู่ไอ้ตอนที่เจอบวกกับยับอะ มันจัดเลยนะ เดือดเดือดมากนะครับ หลับกันหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ ผมขอดูแมปแป๊บนึง อ่ะ โอเคนะครับ ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้มันหลุด อ่ะ อาบน้ำก่อนนะ แล้วก็มาจุดเซฟที่บ้านเรา ตอนนี้เราก็เข้าไปชำระล้างร่างกายก่อนนะ เมื่อกี้นะครับกำลังจะไปล่าคนอื่นเลย แล้วมันพอดีมันหลุดออกนะ เหมือนเน็ตมันตัดหรืออะไรนี่แหละ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาเริ่มจุดเซฟนะครับ ก็คือที่บ้าน อ่ะ โอเคพอ อาบเสร็จแล้ว ปิดน้ำ อ่ะ ออกจากห้องน้ำได้ โอเค ก็ต้องรอมันก่อนแป๊บหนึ่งนะ ไม่ผีแล้วนะกัญชาเนี่ย ผีเดี๋ยวกูเมาอีก ไป เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะไปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปล่ากันนะครับ เสียงหวออะไรนี่ แค่เปิดประตูบ้านกูได้ยินเสียงแล้วเหรอ รอยังวะ รอมันแป๊บหนึ่งนะ เอ้า กูยัง หูหู อะไรวะ อ๋อ มันไม่เซฟ เสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ โหแม่งใส่กันย้ำเลยนี่หว่าตรงเนี้ย เนี่ยจุดเนี้ยจุดเนี้ยเห็นป่ะตัวบานเลย ไปแจม เราก็ต้องไปแจม อ้าวมันไม่ได้เซฟตอนที่เราปืนให้หลุดหลุดไปพอดีเลย โหยับใส่กันยับ มันน่าจะยิงกันเละเทะอะ เนี่ยเห็นป่ะมีตัวประมาณโอ้โหสัตว์ เหี้ยนี่ไงแมปสีชมพู กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกันนะโหดูแม่งใส่เละเลย โผล่มาไหนไอ้เหี้ย กูไม่อยู่ด้วยแล้วไอ้เหี้ยยิงขนาดนี้ โห มันเป็นตัวอะไรวะ เอาเรื่องว่ะกูว่าแล้วอะไรเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย มันยิงมาจากไหนวะ กูว่าแก๊งนี้สู้ไม่ได้วะ ต้องถอยวะ มันเหมือนมีขีปนาวุธ ไปดีว่า ไอ้เหี้ยโปปะเนี่ย เสียงอะไรวะ เพื่อนๆน่าได้ยินนะ เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว นู่นไงนู่นไง ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เอ้าขึ้นรถดิตาม รถกูสภาพไม่น่าขึ้นเลยไป โอ้โหเฮียเก่าจัดแล้วช้ามาก เฮ้ย ตามตามตาม ยินเสียงระเบิดอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเราเฮ้ยเราเจอคันเหลืองตัวเหลืองวะ ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยไอ้เจ๊เอาไอ้สัตว์โชว์ควยให้กูอีก ยิงยางแม่งเลยยิงยางแม่งเลย ตามไอ้สีเหลืองนะ ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่แน่เลยตัวเหลืองเนี่ย โอ้ แต่ละคันคือแบบนี่ไงนี่ไงขอรถมอไซค์หน่อย โดนตำรวจล่าอีกแล้ว มอไซค์หนีรอดไหมวะ ไป ฟู โอ้โหข้างหน้าบานเลยอะ ตัวอื่นอะหมายถึงว่าผู้เล่นอื่นนะนะ ที่เป็นจุดแดงๆแดงๆนี่คือเขาโดนตำรวจล่าด้วยแล้วก็บวกกันยับอยู่ประมาณนี้ ที่เรือหรือเปล่าเรือมีอะไรวะ นี่เขาอยู่ตรงท่าน้ำโอ้โหดูดิ โอ้โห มันใส่อะไรกันวะกูเกี่ยวไหมเนี่ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเลือดเอ้ย กูกูไม่น่ารอดกูรอดไหมกูรอดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง ตำรวจอะไรไม่เกี่ยวกันจังหวะเนี้ย นี่ไง นี่ไงสัตว์มาดิมาดิ เอา ประตูตายคาหน้าประตูโคตรทุเรศ สัตว์ เอาเกิดเกิดเกิดจุดนี้ เกิดจุดดีเหลือเกินเฮ้ย มีเรือสำราญว่ะ ไอคนนี้มันวางระเบิดหรืออะไรวะเนี่ย เอาเอากูเป็นไรเนี่ย เอาขากูจะเป็นตะคริวเหรอ เอาเอาเอา เอาเดินท่าส้นตีนอะไรเนี่ย เอาเอาไอสัตว์ชักกระตุกตัวกูเป็นอะไรเนี่ย โอเค เป็นอีหยังวะ <coughs> แต่ตอนนี้ตัวกูกระตุก อ้าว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 เป็นไรวะ มันเป็นอะไรเนี่ย มันเดินท่าส้นตีนอะไรเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจยิงแต่ตัวกูกระตุกเป็นไรไม่รู้ อ้าวเป็นอีหยังวะ เออโอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้ผมไปฝึกเล่นให้ดีก่อนแต่ตอนนี้ตัวกูกระตุกอะตึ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 กดูดิดูท่าวิ่งดิ อะตึกอะตึกย่องย่องย่องไอ้สัตว์เอ้ยมึงเป็นอะไรวะเนี่ย มึงเป็นอะไรวะสังคังหรือเปล่าเนี่ยอะตึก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 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสัตว์เอาเอาเจ๊เจ๊ เจ๊ขอโทษทีเจ๊ เอาเจ๊ล่วงไปแล้ว เจ๊ผมขอโทษครับ ชุบได้ไหมวะเอาไปเก็บตังค์เขาอีก What the fuck เฮ้ยเจอรถแต่ว่าไม่น่าขึ้นได้พอดูแล้วเป็น โรคอะไรสักอย่างมันกระโดด มัน ผมก็ไม่เคยเล่นว่ะหรือว่าผมไปโดนตัวอะไรผิดตัวหรือเปล่าวะ โอเค โอเค วันนี้ <laughs> ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าอย่าลืมนะ เดี๋ยวผมฝึกเล่นก่อนแล้วกัน เดี๋ยว แล้วก็มี พับ จี ออนไลน์ด้วยที่ผมโหลดมา เดี๋ยวผมฝึกเล่นแล้วเดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ก็ชื่นชอบฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สัตว์เดี๋ยวกูฝึกก่อนมึงเจอกูแน่ แต่ตอนนี้ภาพเป็นไรไม่รู้ มันน่าจะเกิดจากเกมมันหลอนๆนะ โอเค สวัสดีครับ